สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้สวนรับตะวันพันไม้จังหวัดสกลนครโดยแม่เต่านะคะ วันนี้ก็จะพาชมบอนในสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็น EP ที่2นะคะ ซึ่งก่อนที่จะมาดูว่าเราจะปล่อยตัวไหนบ้าง ก็จะพาทุกท่านได้ไปชมบอนนอกตู้ของเรานะคะ เชิญตามมาทางนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวนอกตู้นะคะ ซึ่งเราเอามาใส่กระถางใหญ่เป็นแม่พันธุ์เนาะ ก็จะเห็นว่าเราใช้สแลน80นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ด้วยทำให้สีบอนจะทึมๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเอาทำเป็นแม่พันธุ์เราไม่ได้เน้นสีสันนะคะ แต่ก็สวยนะคะ แต่ละต้นเนี่ย ก็เพิ่งไม่นานนะคะในสวนนี้ที่เราขยายออกมา แต่เขาก็ตั้งตัวได้เร็วนะคะ นี่เดือนเมษายน อันนี้จังหวัดลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูน ก็มีอยู่หลายๆหลากหลายตัวนะคะ นี่จะให้ได้เห็นว่าเราเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะเลี้ยงข้างในตู้ ค่ะ ตามมาทางด้านนี้นะคะ ค่ะ หลังจากเมื่อกี้พาดูบอนที่เลี้ยงนอกตู้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาดูบอนที่เรามีต้นเล็กที่จะแบ่งปันต้นแรกนะคะ คืออสงไขย นี่สวยงามมากเลยนะคะอสงไขยนี่เป็นบอนที่เป็นบอนตัวแรในก่อนหน้านี้ราคาแพงมาก แต่วันนี้เราราคาเบาๆนะคะ เรามีต้นเล็กเหลืออยู่แค่หนึ่งต้นนะคะ เนี่ยอสงไขยนะคะ อสงไขยก็ มีสีสันครบนะคะ เราจะปล่อยที่ราคาเบาๆนะคะ EP ที่2ของเรา 450 ค่ะต้นนี้ปล่อยไปที่ 450 นะคะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้ก็มีหลายๆท่านถามเข้ามานะคะ พันดาว พันดาวนะคะ เป็นบอนทรงพุ่มแต่กอดีเหมือนกันนะคะสำหรับพันดาว ก็ เราก็มีต้นเล็กมาหนึ่งต้นเช่นกันค่ะ เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เราปล่อยที่200นะคะ200 บาท เป็นพุ่มสวยนะคะก็จะแตกกอ ต้นต่อมา นี่คือ นพเก้านะคะนพเก้า เนี่ยเขาจะเป็นบอนที่สวยแล้วก็เป็นตัวแรตัวหนึ่งอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เราปล่อยไปเยอะนะคะ เหลืออยู่แค่หนึ่งต้น เนี่ยต้นนี้เราแบ่งปันท่านไปในราคา300 บาทนะคะ300 บาท มาสีแดง อันนี้เป็นต้นสูงนะคะต้นสูงแข็งแรง ใบสีแดงๆแบบนี้แล้วก็ลำต้นสีดำนะคะเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายโตไว ชื่อว่าทับทิมบูรพา ชื่อว่าทับทิมบูรพานะคะ เนี่ยชื่อว่าทับทิมบูรพาต้นเล็กของเขาคือนี่นะคะ นี่คือต้นเล็กของเขา เราปล่อยไปที่100 บาทนะคะ100 บาท ค่ะ อันนี้เราขยายพันธุ์เอาไว้ได้เยอะ ต่อมา สายสีแดงแล้วก็แดงนี่อีกนะคะ อันนี้เป็นบอนกาบ บอนกาบที่ไม่ทราบชื่อนะคะแต่ก็เป็นบอนกาบที่สวยใบกลมใบกลมนะคะอันนี้ทุก EP เราก็ปล่อยนะคะสำหรับบอนกาบเรามีอยู่2ต้นนะคะ มีอยู่2ต้นต้นละ250นะคะคู่นี้ก็500นะคะท่านที่จะรับเป็นคู่ก็ได้ก็200ต้นละ250นะคะ สำหรับต้นนี้ มีชื่อว่าปลายฝน ปลายฝนนะคะ สีสวยทุกใบตั้งแต่เด็กเลย นะคะสีสวยทุกใบตั้งแต่เด็กเลย ค่ะ ต้นนี้ก็ปล่อยที่150นะคะแบ่งปันที่150เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะเป็นต้นใหญ่และเป็นบอน สวย ต่อมา ต้นนี้ถือว่ายังเป็นตัวแรอยู่นะคะราคาเขายังไปได้สวยนะคะสำหรับต้นนี้มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองค่ะเบญจรงค์น้ำทองคุณลักษณะของเขานะคะเป็นบอนทรงสูง แต่ก็แตกกอดีมากดีมากเลยนะคะดีมากเลยเนี่ยให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่คือต้นแม่เลยนะคะนี่คือต้นแม่แล้วเขาแตกกอออกมาแตกกอ ซึ่งแยกออกมาได้เยอะมากแล้วก็มีตัวหนึ่งที่จะให้เห็นยืนยันให้เห็นเลยว่าเขาเป็นบอนที่แตกกอดี มากๆเนี่ยดูนะคะแตกกอออกมาอีก3ต้นนะคะจากเล็กๆเนี่ยเขามีหัวเล็กๆอยู่เขาก็สามารถที่จะแตกกอได้แล้วก็ด่างทุกต้นชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เรามีแบ่งปันเหลืออยู่2ต้นนะคะ2ต้นเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วออกไปเยอะสำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้ราคา เราให้ทุกท่านไปที่450ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ450ด่างแล้วนะคะด่างแล้วสวย และอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนี่ก็เหมือนกันนะคะเบญจรงค์น้ำทอง มีลูกออกมาแล้วนะคะมีลูกออกมาแล้วเนี่ย ต้นนี้ด่างน้อยกว่าต้นเมื่อกี้หน่อยให้ไปที่350นะคะให้ไปที่350ราคาทั้งหมดเนี่ยนะคะทั้งหมดทุกชนิดเนี่ย ราคาค่าส่งเหมาเหมานะคะค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะค่าส่งเหมาเหมา50 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านก็อย่าลืมนะคะอย่า ไม่ต้องลังเลเลยนะคะตัดสินใจเลยอีกตัวหนึ่งพญาขอม พญาขอมนี่เราปล่อยแต่ละคลิปจะไม่ต่ำกว่า500นะคะแต่วันนี้จะให้ท่านไปที่ ต้นละ450นะคะต้นละ450เราปล่อยไป เป็นพญาขอมนะคะต้นแม่เขาสวยมาก ค่ะวันนี้เราได้เอามาให้ทุกท่านได้เห็นนะคะเพียงส่วนน้อยหนึ่งนะคะวันนี้เราจะไม่ได้เอามาเยอะ ก็ สนใจต้นไหนนะคะสนใจต้นไหนก็แคปภาพแล้วก็ส่งมาให้นะคะที่ติดต่อมาที่ 081-790-1342 นะคะ สำหรับทุกท่านนะคะก็ยินดีที่จะให้บริการนะคะ ติดต่อมาได้ตลอดค่ะก็ขอฝากทุกท่าน ใน EP นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนมาตลอดตั้งแต่เมื่อครั้งที่เราอยู่กับรัฐวรานะคะตอนนั้นก็ทางรัฐวราก็ได้มาช่วยถ่ายทำให้เราในนามของบอน สวนรับตะวันพันไม้นะคะแต่ทีนี้เราก็มาทำคลิปของตัวเองซึ่งวันนี้เป็น EP ที่2นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะคงไม่ทิ้งกันนะคะขอบพระคุณค่ะ